แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
ช็อกวงการ การ์นาโช่ย้ายซบเชลซี ไมนูซอแววโบกมือลา แมนยูเจอวิกฤตครั้งใหญ่ อาจปลดอาโมริม ติดตามรายละเอียดกันครับ
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แมนยูสไตล์ช่องที่อัปเดตข่าวฟุตบอลร้อนๆของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้คุณแบบไม่มีกั๊ก วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่ทำเอาแฟนบอลทั่วโลกอ้าปากค้าง แต่ก่อนจะไปรับชม ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิกช่องกันมาด้วยนะครับ เอาละข่าวแรกวันนี้เมื่ออเลฮานโดร การ์นาโช ปีกดาวรุ่งทีมชาติอาร์เจนตินา ตัดสินใจอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อย้ายไปร่วมทัพเชลซีด้วยค่าตัวมหาศาล นี่ไม่ใช่แค่การย้ายทีมธรรมดา แต่เป็นดีลที่เต็มไปด้วยดราม่า ความขัดแย้ง และแผนการสร้างทีมครั้งใหญ่ของทั้งสองสโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีก ถ้าคุณเป็นแฟนบอลตัวยง ห้ามพลาดเรื่องนี้เด็ดขาด เพราะเราจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดยิบ พร้อมวิเคราะห์ว่าดีลนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าของทั้งสองทีมยังไงบ้าง ย้อนกลับไปดูเส้นทางของการ์นาโชกันก่อน เขาเข้าร่วมอะคาเดมี่ของแมนยูไนเต็ดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ โดยย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัวไม่แพง แต่เด็กหนุ่มคนนี้กลับแจ้งเกิดอย่างรวดเร็ว ด้วยสไตล์การเล่นที่รวดเร็ว ดุดัน และมีลูกยิงมหัศจรรย์ที่ทำให้แฟนๆปีศาจแดงหลงรัก เขากลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่สดใสที่สุดของสโมสร แต่แล้วทุกอย่างก็พลิกผันเมื่อรูเบน อมอริม กุนซือคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดเข้ามาคุมทีม อโมริมชอบใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ซึ่งไม่เข้ากับสไตล์ของการ์นาโชเลยสักนิด ทำให้ปีกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้ถูกดรอปจากทีมชุดใหญ่ และต้องนั่งสำรองยาวๆ จนถึงขั้นถูกเนรเทศจากทีมชุดใหญ่ รวมทั้งการบาดหมางในเกมนัดชิงยูโรป้าคัพที่แพ้สเปอร์เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายของทั้งคู่ ดราม่าไม่ได้หยุดแค่นั้น การ์นาโชยังพลาดทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกา เพราะไปโพสต์วิจารณ์กุนซือแบบออนไลน์ ซึ่งทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลงไปอีก แมนยูไนเต็ดถึงขั้นแจ้งกับเขาเลยว่า สามารถย้ายทีมได้ตอนสิ้นฤดูกาล แต่การ์นาโชปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสรอื่นหมด เพราะเขายืนยันว่าอยากไปเชลซีเท่านั้น และในที่สุดดีลนี้ก็เกิดขึ้นจริง ตามที่ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดัง ประกาศทางโซเชียลมีเดียว่า Here we go เชลซีจ่ายค่าตัวคงที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ บวกกับส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์จากการขายครั้งต่อไปให้แมนยูไนเต็ด การ์นาโชเซ็นสัญญายาว เจ็ด ปีกับสิงห์บลูท่ามกลางการยกเครื่องทีมครั้งใหญ่ของทั้งสองสโมสร แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ เชลซีเองก็ต้องหาเงินมาอุดรูรั่วจากการช้อปปิ้งครั้งนี้ โดยมีแผนขายคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู ปีกชาวฝรั่งเศส ให้กับ เอ ซี มิลานด้วยค่าตัว สามสิบหก ล้านปอนด์เพื่อนำเงินมาสมทบทุน และไม่หยุดแค่นั้น เชลซียังเล็งยื่นข้อเสนอ หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวชาวีซิมมอนจากปารีสแซงต์แชร์แมงหลังจากปิดดีลการ์นาโชเสร็จสิ้น แต่พวกเขาต้องแย่งกับสเปอร์ที่รุกในดีลนี้เช่นกัน นี่แสดงให้เห็นว่าเชลซีภายใต้การบริหารของท็อดโบลี่กำลังสร้างทีมที่เต็มไปด้วยดาวรุ่งพรสวรรค์ เพื่อกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีกและยุโรป ส่วนแมนยูไนเต็ดล่ะ การปล่อยการ์นาโชไปแบบนี้ ถือเป็นส่วนหนึ่งของการยกเครื่องทีมภายใต้อโมริม ที่ต้องการผู้เล่นที่เข้ากับระบบมากกว่า แต่แฟนๆปีศาจแดงหลายคนคงเสียใจไม่น้อย เพราะการ์นาโชคือสตาร์บอยที่พวกเขาหวังพึ่งในอนาคต และดีลนี้เกิดขึ้นใกล้เดดไลน์ตลาดซื้อขายนักเตะ ซึ่งจะปิดในวันอังคารนี้ทำให้ทั้งสองสโมสรต้องเร่งมือปิดดีลให้ทันเวลา สรุปแล้วการย้ายทีมครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของเงินตราเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของความทะเยอทะยาน ความขัดแย้ง และอนาคตของฟุตบอลอังกฤษ มันจะทำให้พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เดือดยิ่งขึ้นแน่นอน แต่คำถามที่เราอยากถามทุกคนคือ คุณคิดว่าการ์นาโชจะระเบิดฟอร์มกับเชลซีได้ไหม หรือเขาจะกลายเป็นดีลที่ล้มเหลวอีกครั้ง และแมนยูไนเต็ดจะหาใครมาแทนเขาได้หรือเปล่า แฟนเชลซีจะต้อนรับเขายังไงบ้าง คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลยนะครับ
ข่าวต่อไปต้องบอกว่าผลงานของทีมตอนนี้มันต้อยต่ำเหลือเกิน และล่าสุดเหมือนจะเกิดปัญหาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อมีรายงานว่าค็อบบี้ ไมนูอาจย้ายทีมอีกคน แล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไร ทำไมเขาถึงอยากย้ายทีม ไปติดตามเรื่องนี้กันครับ วันนี้เรามีเรื่องราวดราม่าที่กำลังเป็นที่ฮือฮาในวงการลูกหนังอังกฤษ นั่นคือสถานการณ์อันย่ำแย่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ที่ดูเหมือนจะเข้าสู่ยุคมืดมิดอย่างแท้จริง เราจะพาไปเจาะลึกถึงปัญหาของทีมปีศาจแดง การดิ้นรนของดาวรุ่งอย่างค็อบบี้ ไมนู และความไม่พอใจจากแฟนบอลที่กำลังลุกเป็นไฟ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ ย้อนกลับไปในฤดูกาลที่แล้วแมนยูไนเต็ดจบอันดับในพรีเมียร์ลีกแบบน่าผิดหวัง จนพลาดโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลยุโรปทุกรายการในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นั่นหมายความว่านักเตะในทีมจะได้เล่นแค่ในลีกภายในประเทศเท่านั้น ไม่มีโอกาสโชว์ฝีเท้าในเวทียุโรปอย่าง ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือยูโรปาลีกซึ่งเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ ทั้งในแง่รายได้และโอกาสพัฒนานักเตะ สถานการณ์ยิ่งแย่ลงเมื่อพวกเขาตกรอบคาราบาวคัพตั้งแต่ต้นฤดูกาลหลังจากแพ้ให้กับทีมจากลีกทูอย่างกริมสบี้ทาวน์แบบช็อกโลก ลองนึกภาพสิครับ ปีศาจแดงที่เคยยิ่งใหญ่ กลับต้องเจอกับความอับอายานแบบนี้ มันเหมือนฝันร้ายที่กำลังเกิดขึ้นจริง และหนึ่งในนักเตะที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือค็อบบี้ ไมนู ดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย ยี่สิบ ปี ที่เคยเป็นความหวังของทีม ทุกคนคงจำกันได้ดีว่าในยูโร สอง พันยี่สิบสี่ ไมนูได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองกลางให้ทีมชาติอังกฤษ ในนัดชิงชนะเลิศที่แพ้ให้กับสเปน แต่หลังจากนั้นฟอร์มของเขาก็เริ่ม drop ลงอย่างเห็นได้ชัด ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมคนใหม่ ไมนูแทบไม่ได้ลงสนามเลย ในเกมเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกหลายนัด เขาเป็นแค่นักเตะที่นั่งอยู่ที่ม้านั่งสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้งาน สาเหตุอาจจะมาจากเทคนิคของอโมริม ที่เน้นความสมดุลในแดนกลาง หรืออาจเป็นเพราะไมนูเองที่กำลังขาดความมั่นใจ แต่ไม่ว่าเหตุผลอะไร มันก็ทำให้อนาคตของเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดดูมืดมน ข่าวร้ายยังไม่หมดแค่นั้นครับ ล่าสุดมีรายงานว่ามีสโมสรกว่า สิบห้า ทีมจากอังกฤษ สเปน และอิตาลี สนใจยืมตัวไมนูไปใช้งาน โดยมีหนึ่งในนั้นคือนาโปลี ยักษ์ใหญ่จากเซเรียอาที่กำลังมองหามิดฟิลด์ตัวกลางเพื่อเสริมทัพ นอกจากนี้ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า เชลซีก็เคยแสดงความสนใจที่จะซื้อขาดไมนูแบบถาวร หลังจากมีข่าวลือว่าเจ้าตัวไม่พอใจกับสถานการณ์ในทีม นี่อาจเป็นสัญญาณว่าดาวรุ่งรายนี้กำลังมองหาทางออกใหม่ เพื่อฟื้นฟูอาชีพ แต่ปัญหาของแมนยูไม่ได้หยุดแค่นักเตะคนเดียวครับ ทีมเพิ่งขายอเลฮานโดร การ์นาโช ดาวรุ่งอีกคนไปให้เชลซีด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นสถิติการขายนักเตะจากอะคาเดมี่ที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร การสูญเสียพรสวรรค์รุ่นใหม่แบบนี้ทำให้แฟนบอลเริ่มไม่พอใจมากขึ้น ในปี สองพันยี่สิบห้า เกิดการประท้วงครั้งใหญ่ต่อเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของทีม เนื่องจากราคาตัวที่พุ่งสูงขึ้น และผลงานทีมที่ย่ำแย่ แฟนๆ รวมตัวกันชูป้ายและร้องเพลงต่อต้าน มันแสดงให้เห็นว่าปัญหาในสโมสรลึกซึ้งแค่ไหน ทีมที่เคยครองความยิ่งใหญ่ในยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกำลังเผชิญวิกฤตทั้งในและนอกสนาม สถานการณ์แบบนี้ทำให้หลายคนสงสัยว่าแมนยูไนเต็ดจะฟื้นตัวได้อย่างไร การขายนักเตะดาวรุ่ง และความไม่พอใจจากแฟนบอลอาจนำไปสู่จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ หรือนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคตกต่ำที่ยาวนาน แต่ในแง่บวกมันอาจเป็นโอกาสให้ทีมรีเซ็ตและสร้างใหม่จากฐานราก ก่อนจบข่าววันนี้ผมมีคำถามมาถามทุกคนเพื่อเปิดการสนทนาในคอมเมนต์นะครับ คุณคิดว่าค็อบบี้ ไมนูควรย้ายทีมเพื่อหาโอกาสลงสนามมากขึ้น หรือควรอยู่ต่อเพื่อต่อสู้ที่แมนยู การประท้วงของแฟนบอลจะช่วยให้สโมสรเปลี่ยนแปลงได้จริงหรือไม่ หรือมันแค่ทำให้สถานการณ์แย่ลง ถ้าเป็นคุณ คุณจะแก้ปัญหาของแมนยูไนเต็ดในตอนนี้อย่างไร พิมพ์มาคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยครับ
ข่าวต่อไปต้องตะโกนดัง ๆ ว่าแมนยูวิกฤตหนัก และอาจส่อแววเด้งอโมริมพ้นจากตำแหน่งนายใหญ่ แล้วสโมสรได้มองใครที่รอเสียบแทนตำแหน่ง ไปติดตามเรื่องนี้กันครับ วันนี้เรามีข่าวใหญ่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังอยู่ในช่วงวิกฤตสุดๆ หลังจากผลงานย่ำแย่ตั้งแต่เปิดซีซั่น ล่าสุด Evening Standard สื่อดังจากอังกฤษ รายงานว่าปีศาจแดงกำลังมองหาตัวแทนของรูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมคนปัจจุบัน ถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น โดยเล็งสองกุนซือที่กำลังทำผลงานดีในพรีเมียร์ลีก อย่างโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ จากคริสตัลพาเลส และอันโดนี อิราลา จากบอร์นมัธ ฟังแล้วสะเทือนใจแฟนผีแดงแน่นอน มาดูกันว่าอะไรทำให้สถานการณ์ถึงจุดนี้ และอนาคตของยูไนเต็ดจะเป็นยังไง ย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับ รูเบน อโมริม อดีตกุนซือสปอร์ติ้งลิสบอน เข้ามาคุมแมนยูด้วยความหวังสูงลิ่ว หลังจากที่ทีมทุ่มทุนมหาศาลกว่า สองร้อย ล้านปอนด์ซื้อนักเตะแนวรุกใหม่ๆ เข้ามาแบบยกแผง เพื่อหวังกลับมาผงาดในพรีเมียร์ลีก แต่เอาเข้าจริง สอง นัดแรกของฤดูกาลนี้ ทีมเก็บได้แค่แต้มเดียว แพ้ให้อาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง ในเกมเปิดสนาม และเสมอกับฟูแล่ม หนึ่งหนึ่ง ในนัดที่ สอง ลองคิดดูสิครับ ทุ่มเงินขนาดนั้น ซื้อสตาร์ดังมาเพียบ แต่แนวรุกยังฝืดสนิท มันเหมือนรถสปอร์ตหรูที่สตาร์ทไม่ติดเลยล่ะ แต่ที่ช็อกโลกจริง ๆ คือเกมคาราบาวคัพรอบ สอง เมื่อคืนก่อน ยูไนเต็ดตกรอบแบบน่าอายสุดๆ หลังจากเสมอกับกริมสบี้ทาวน์ทีมจากลีกระดับ สี่ ของอังกฤษ สองสอง ในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ก่อนแพ้จุดโทษไปแบบช้ำใจ นี่คือทีมที่เคยเป็นแชมป์ยุโรป สาม สมัยนะครับ แต่ตอนนี้แพ้ทีมเล็กๆ ที่แทบไม่มีใครรู้จัก มันเหมือนฝันร้ายสำหรับแฟนบอลเลยล่ะ ปีศาจแดงกลายเป็นเป้าวิจารณ์หนักหน่วงจากสื่อและแฟนๆ ทั่วโลก โซเชียลมีเดียเดือดพล่านมีมเต็มไปหมด เรียกว่าเป็นหายนะต้นฤดูกาลที่แย่ที่สุดในรอบหลายปี รูเบน อโมริมเองก็ออกมายอมรับตรงๆ แบบลูกผู้ชายหลังเกมว่า ถ้าทุกอย่างยังไม่ดีขึ้น ผมอาจจะต้องลาออกเอง แม้ว่าจะมีรายงานจากภายในสโมสรว่า บอร์ดบริหารยังให้การสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่ในตอนนี้ แต่ดูเหมือนว่าความอดทนกำลังใกล้หมดลงแล้วล่ะครับ เพราะ Evening Standard เผยว่ายูไนเต็ดกำลังแอบมองอนาคตเอาไว้ โดยเล็งสองกุนซือที่กำลังรุ่งในพรีเมียร์ลีก โอลิเวอร์ กลาสเนอร์นายใหญ่ชาวออสเตรียของคริสตัลพาเลส ที่พาทีมทำผลงานยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่แล้ว ด้วยสไตล์ฟุตบอลที่ดุดัน รวดเร็ว และมีวินัยสูง กลาสเนอร์เคยพาไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาแล้ว น่าจะเหมาะกับยูไนเต็ดที่ต้องการความสำเร็จทันที ส่วนอีกคนคืออันโดนี อิราลา กุนซือชาวสเปนิชของบอร์นมัธที่พาทีมเล็กๆ อย่างเดอะเชอรี่ส์รอดตกชั้นแบบสบายๆ และเล่นฟุตบอลสวยงาม สไตล์ possession base ที่คล้ายกับเป๊ปกวาดิโอลา อิราโอลาเคยคุมราโยวาเยกาโนในสเปน และทำผลงานน่าประทับใจด้วยงบน้อยนิด ถ้ายูไนเต็ดดึงเขามา อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่นำพาทีมกลับสู่ความสดใหม่ แต่คำถามคือ พวกเขาพร้อมจะเสี่ยงกับกุนซือที่ยังไม่มีถ้วยรางวัลใหญ่ ๆ หรือเปล่า ตอนนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่เกมต่อไปของยูไนเต็ดซึ่งจะเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับเบอร์ลี่ ทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา นี่คือเกมที่ถูกมองว่าต้องชนะให้ได้เท่านั้น ถ้าพลาดอีกแรงกดดันจะยิ่งหนัก และอาจเป็นจุดจบของอโมริมจริง ๆ แฟนผีแดงหลายคนเริ่มเรียกร้องให้เปลี่ยนแปลงแล้ว แต่บางคนก็ยังเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของอโมริม ที่เน้นพัฒนาเยาวชนและฟุตบอลสมัยใหม่ สรุปแล้วนี่คือช่วงเวลาวิกฤตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ถ้าอโมริมไม่สามารถพลิกสถานการณ์ได้เร็วๆนี้ กลาสเนอร์หรืออิราโอล่าอาจกลายเป็นฮีโร่ในตำแหน่งกุนซือคนใหม่ของโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่คำถามสำคัญที่อยากถามทุกคนคือ คุณคิดว่ายูไนเต็ดควรปลดอโมริมตอนนี้เลยไหม หรือให้โอกาสเขาอีกสักหน่อย และระหว่างกลาสเนอร์กับอิราโอล่า ใครที่คุณคิดว่าเหมาะสมกับปีศาจแดงมากกว่ากัน คอมเมนต์บอกกันด้านล่างเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวเด็ดๆ แบบนี้ ขอบคุณที่รับชม สวัสดี